เบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่ง กวางมาฮอดเฮือน ป๊าด so many God ลูกที่ไหนลูกคำ ป๊าด ป๊าดฝูงกวาง โอ้พี่น้อง ฝูงกวาง ป๊าด แล่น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 นำกวาง สิซูมให้เบิ่ง อุ้ยแล่นไปพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กวางเด้อพี่น้องกวางเด้อนั่นน่ะ ป๊าด เที่ยงคืนเด้นี่ ป๊าด กวางพุ่นน่ะ โอ้ยซูมก็สิบ่เห็นปานใดเด้อยามมื้อแลงแหม อุ้ย โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะฝูงกวางเบิ่ง ซูมไกลเด้อนี่รูปก็สิบ่ชัดปานใดเด้อจ้าเด้อ ป๊าด มันสิมาหากินหยังล่ะบ่มีหยังให้กินอยู่นี่นะ ฝูงกวางเด้อจ้าฝูงกวาง ฝูงกวางเด้อจ้าทุกคนจ้า รถก็แล่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยซูมไกลเด้อนี่ รูปอาจสิบ่ชัดเด้อมันยามมื้อแลง อู้ยล่ะ ป๊าดกวาง ไปแล้วเลยจ้ะไปแล้ว พุ่นน่ะ โอ้ยพึ่ง มันพึ่งมาแถวนี้เด้ปกติมันบ่มานี่เด้นี่ พุ่นยังย่างสลายสลายอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ พุ่นน่ะเห็นบ่ ตรงเนี้ย นี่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 กวางเด้อนั่น ไปแล้วรถก็แล่นสลายสลายอยู่กวางแล่นเสยว่ะ